สวัสดีครับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกผมนะครับก็จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง ความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษานะครับ
ซึ่งทั้งหมดจะมีด้วยกัน 4 ด้านนะคะ นั่นก็คือ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ และ 4 เป็นพลเมืองที่ดีค่ะ และซึ่งทั้ง 4 หัวข้อหลักๆนั้น เราก็ได้แตกย่อยมาเป็น 9 ช่องดังนี้แล้วค่ะ
ช่องที่หนึ่งครับจะเป็นการเคารพธงชาตินะครับก็คือจะแสดงให้เห็นว่าเนี่ยคนไทยเราเนี่ย ด้านการศึกษาเนี่ยจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเคารพธงชาติมากนะครับข้อที่สองนะครับก็คือจะเป็นเด็กๆก็คือคุณผู้ใหญ่เนี่ยจะทำกระเป๋าเงินตกไว้แล้วก็มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยมาช่วยเก็บซึ่งเป็นพลเมืองที่ดีมากๆนะครับข้อที่สามนะครับก็คือเป็นการรณรงค์เกี่ยวกับการเก็บขยะนะครับก็คือ เล็งเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยขยะจะล้นล้นมากๆครับก็คือจะมีจิตอาสาครับในเรื่องของการเก็บขยะครับ
ส่วนข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นการพัฒนาตัวเองอย่างการก้าวกระโดดก็คือเราพัฒนาชีวิตของตัวเองเนี่ยให้ก้าวกระโดดไกลไปยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นการปฏิบัติกฎตามกฎจราจรนะคะ ก็คือเมื่อไฟแดงเราอย่าฝ่าฝืนไฟแดงนะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการช่วยเหลือสังคมค่ะดังภาพนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นว่ามีผู้หญิงสองคนเนี่ยช่วยคนแก่ชราเนี่ยข้ามถนนค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือตามหลักการของในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็คือจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการยึดมั่นแล้วก็ยึดหลักในหน้าที่การงานของตนเองค่ะ ดังในรูปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคุณครูเนี่ยได้สอนเด็กนักศึกษา ตามดังอาชีพของตนเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือการอ่านหนังสือการหมั่นพัฒนาตนเองให้ เป็นคนที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็เป็นคนที่เก่งยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ